การอำเภอบ้านดุง นางณัฐธิดาเจนาวิน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต อวัยวะและดวงตาจากประชาชน โดยมีนายสามารถหมันนอก นายอำเภอบ้านดุง พร้อมสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอบ้านดุง ร่วมให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน ซึ่งบรรยากาศการรับบริจาคโลหิตค่ะ มีประชาชนให้ความสนใจ เดินทางมาแสดงความจำนงบริจาคโลหิตกว่า สองร้อยสามสิบสอง คน ซึ่งมีการผ่านเกณฑ์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนค่ะ ได้ยอดโลหิตทั้งสิ้น หกหมื่นเก้าพัน ซีซี โอกาสนี้นางณัฐธิดาเจนาวินรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี นางสิริโฉมหมันนอก นายกกิ่งกาชาดอำเภอบ้านดุง พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้ร่วมมอบวีลแชร์จำนวน แปดสิบ คัน จากโครงการวีลแชร์เก่าเราขอ และเตียงลม ยี่สิบ ชุด สำหรับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่อำเภอบ้านดุง เพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ป่วยให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ